ใช่ครับ
อา
คัดจมูกแล้วตอนนี้นะ
โอเค
ใช่ครับ
เริ่ม
เป็นหวัดแล้วครับ
ห้าสี่สามสองวันนี้โปร
นะครับ
เปิดตัว
เจกต์มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากครับผม
ใช่ครับ วันนี้ Four Element ครับ เป็นการจับมือนะครับระหว่างบริษัท Idol Factory Idol Factory เองนะครับ แล้วก็บริษัท North Star Entertainment เองนะครับผม แล้วก็ทางช่อง เจ็ด เอช ดี เองนะครับจนเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกันครับ
เป็นยังไงบ้างโปรเจกต์นี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร แล้วทำไมถึงเราแบบเลือกเรื่องนี้มาทำ
คือคือจริงๆคร่าวๆอะครับ ตอนแรกที่ผมพูดคุยกัน ผมอยากจะเลือกโปรเจกต์ที่ที่มีความแบบคือหลายคนจะรู้ว่าผมเล่นเล่นซีรีส์ชุดมา
อา
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากทำซีรีส์ชุดเหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วแบบมันมีอะไรที่มันดูแบบว่าเหมือนเหมือนเล่าที่เป็น character บุคคลได้อะก็เลยค้นหาซีรีส์ครับค้นหานิยายจนกระทั่งเราเจอเนี่ยเป็น Four Element เราก็รู้สึกเอ้ยเราชอบนะความเป็นดินน้ำลมไฟมันชัดดีใน character เราก็เลยเลือกหยิบเรื่องนี้มาทำครับ
อา
ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะมีความแบบเออเป็นพลังของผู้หญิงอะครับที่แบบว่าแบบความงดงามของผู้หญิงที่ใส่เข้าไปในสี่เรื่องนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้น่าทำมาก ผมก็เลยหยิบเรื่องนี้มาทำครับตอนแรกหยิบมาทำแต่รู้สึกว่าโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่มาก
อา อืม
จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มก็เริ่มค่อยๆทยอยทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆนะครับจนจนเปิดตัววันนี้ได้ครับก็ได้แบบว่าเออพี่ๆบางท่านที่แบบว่ามาร่วมมาร่วมลงทุนด้วยนะครับอย่างแบบเออทาง
อา
North Star ที่มาแบบ X X กันกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับเอ็นเมนที่มา
อา
X กันกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับมา X กับทางช่อง เจ็ด เอช ดี เองที่แบบว่าทำให้เออเรารู้สึกว่าภาพเนี่ยแบบเป็นจริงมากขึ้นจนเกิดวันนี้ขึ้นครับ
อย่างการเลือกนักแสดงแต่ละเอาแต่ละเรื่องดีกว่า
ครับ
เราเราดูจากอะไร
ได้ครับ
เราเลือกจากอะไร
จริงๆ ตอนแรกอ่ะผมรู้สึกผมอยากรวมโปรเจกต์เนี้ยอยากให้แบบว่านักแสดงเอ่อ จี แอล Sapphic เนี่ยอยากให้เกิดการรวมตัวกัน
อืม
โจทย์นี้ก่อนเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเราดู character ของของแต่ละคนก่อนเรารู้สึกว่าแต่ละคนนะครับเข้ากับใน element ต่างๆ ที่เกิดจากแบบว่าเออการพูดคุยเองการอะไรเองหรือว่าในส่วนของการที่ว่าเราเราดูแบบดูคลิปเขาดูอะไรเขาอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ในแต่ละธาตุที่เกิดขึ้นในแต่ละ element เองแต่ละแต่ละคู่เนี่ยได้คือทุกคู่ดีมากครับทุกคู่มีเคมีของตัวเองที่เป็นเอกลักษณ์และทุกคู่มีเสน่ห์เวลาเข้าเคมีกันอะ
อา
อ่า
อืม
ที่เป็นของตัวเองมากๆผมเลยรู้สึกว่าตรงนี้เราอยากจะดึงตรงนี้ออกมาให้ได้มากที่สุดก็เลยพยายามทำให้ดีที่สุด
ค่ะ หลายคนก็แบบเหมือน ไว้ใจคุณ Saint เพราะว่าแบบก็สร้างฟิล์มไมกี้มาแล้วแล้วแต่อีกสามคู่ที่เหลือนี่ก็คือรับประกันเคมีเหมือนกัน
ครับ รับประกันเคมีเหมือนกันครับจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้ดีที่สุดก็ไม่รู้ว่าจะดีถูกใจทุกคนไหมแต่รับรองว่าผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นเคมีเองไม่ว่าจะเป็น moment ต่างๆไม่ว่าจะเป็นความยิ่งใหญ่ของ production ผมบอกได้เลยว่านี่อีกเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วครับ Idol Factory ไม่เคยลงน้อยลง
อา
เรื่องนี้ก็ลงหนักขึ้นเป็นสี่เท่าครับ
เรื่องนี้ถือว่าสูงที่สุดไหมคะ
น่าจะกี่ล้าน
อะไรนะครับ
สูงที่สุดไหมคะ
ถ้ารวมสี่เรื่องสูงที่สุดครับ
บอกได้
สูงที่สุด
ประประมาณหลักได้ไหมคะ
ไหมหลักกี่ล้าน ในการลงทุนกับ
ประมาณเลยเหรอครับ
ประมาณ
กลม ๆก็ได้กลมๆ
หลักประมาณหลักร้อย
ยี่สิบหลักเอ้ยสิบหลักสิบเอ็ดหลัก
สิบเอ็ดหลัก
สองหลัก
เออเอาเป็นว่า แปดเหยียบเก้าครับ แปดเหยียบเก้าถึงไม่รู้ว่าจบจะทะลุหรือเปล่าแต่เป็นแปดเหยียบเก้า ประมาณนั้นครับ
แสดงว่า
อันนี้คือคือเข้าคาดเดาทั้งโปรเจกต์คือตอนนี้ยังยังยังจ่ายเงินยังไม่ได้จ่ายเงินทั้งหมดครับ <laughs> ส่วนใหญ่คือจ่ายเบื้องต้นไงจ่ายเบื้องต้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะแล้วก็จะไปสรุปตอนจบอะไรเงี้ยประมาณนั้นละกันประมาณนั้นละกันนะครับ
แสดงว่าเราแบบทุ่มกับเรื่องนี้มาก
ทุ่มมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าอุดมการณ์ผมพูดตลอดเลยว่าผมไม่ได้ทำซีรีส์ซีรีส์แค่เพียงว่าเราเราเราทำเพราะเขาเป็นธุรกิจแต่เราเราทำเพราะเขาคืออุดมการณ์ในการพัฒนาความเท่าเทียมของ แอล จี บี ที คิว เอ พลัส ในทุกเรื่องครับของทาง Idol Factory ตั้งแต่ทำมาซึ่งเนี่ยครับก็เป็นหนึ่งในความตั้งใจของเราที่เราอยากขนขึ้นไป global เราถึงชวนนักแสดงทุกท่านมาร่วมจับมือกันเพื่อไป global ไปด้วยกันเพื่อทำให้โลกเห็นว่าคนไทยทำได้ครับ
พูดถึงการร่วมงานกับช่องเจ็ดมันเป็นครั้งแรกที่ช่องอะมีแบบซีรีส์ sapphic
ครับ โหตื่นเต้นมากครับลุ้นมากครับว่าว่าทางช่องเจ็ดเขาจะแบบว่าโอเคกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับต้องขอบคุณทางคุณพัฒเองทางผู้บริหารช่องเจ็ดทุกๆท่านครับที่เห็นถึงโอกาสเห็นถึงความตั้งใจของเราแล้วก็เลือกเราเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ได้ไป on air ทางช่องเจ็ด เอช ดี ครับ
อันนี้เซนเป็นคนไปเสนอเองใช่ไหมคะผู้ใหญ่ชอบ
ไปร่วมกันเสนอกับทางผู้ใหญ่ครับใช่ครับไปกับพี่ๆผู้บริหารของทาง
อ่า
Idol Factory เองนี่แหละของทางแบบเอ่อรวมๆกันแล้วเราก็ไปเสนอเสนอทางผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคน่าสนใจอะไรเงี้ยครับต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ครับ
มันเซ็ตเวลา prime time เลยนะเราได้แบบช็อตเวลา
อะไรนะครับ
prime time เพราะว่าส่วนมากอะ
ครับ
sapphic เอยหรือว่า บี แอล เอยก็จะได้แบบช่วงแบบดึกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงดึกไปหน่อย
จริงๆจำที่ผมเคยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ได้ไหมครับว่าผมจะพยายามทำให้ซีรีส์ Girl Love Boy Love อยู่ในเวลาของเอ่อผมอยากให้เขาเป็นงานเกรด A ครับ
เออ
ผมจำผมเคยน่าจะเคยพูดนะว่าผมมาโดนโดนบอกว่างานผมเป็นเกรด B มาตลอดแต่ว่าหมายถึงว่าคำว่างานเกรด B ความหมายคือซีรีส์ วาย เนี่ยคืองานเกรด B ซีรีส์ วาย เนี่ยสู้แบบซีรีส์กระแสหลักไม่ได้หรอก ผมก็เลยพยายามทำไงก็ได้ครับให้ซีรีส์เราเป็นงานเกรด A แล้วทำให้ทุกคนยอมรับว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชายหญิงชายชายหญิงหญิง แอล จี บี ที คิว เอ พลัส อะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีความเท่าเทียมครับรวมถึงตัวซีรีส์ด้วยละครด้วยครับ
แสดงว่าความฝันเราคืออยากให้เป็นละครหลังข่าวมาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับเป็นความฝันที่ผมพยายามทำมาตั้งแต่ day แรกเลยครับจนถึงทุกวันนี้วันนี้ก็ดีใจครับทำแอบสำเร็จครับแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ Four Elements นะครับเราก็อาจจะได้เห็นอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเอ่ออย่างหวานใจผู้ใหญ่จอมเองหรืออีกหลายๆเรื่องก็จะไปอยู่เป็นช่วงเป็น
ค่ะ
prime time เหมือนกัน
อืม
ใช่ครับของของ
กดดันไหม
ครับ
โปรเจกต์เนี้ยพอเปิดตัวคนก็คาดหวังแล้วแหละรอละรอดู
ใช่ ใช่
ครับผมก็กดดันครับแต่แต่พยายามทำให้ดีที่สุดครับ ก็ใครมีอะไรติชมได้ครับเข้ามาที่แท็กของตัวซีรีส์ได้เลยแล้วก็โพสต์ในแท็กของซีรีส์ว่าอยากได้อะไรนู่นนี่นั่นเสนอได้เลยครับผมจะพยายามกลั่นกรองทุกอย่างผมมีทีมเลยครับที่นั่งคัดให้ผม นะครับแล้วก็มานั่งอ่านผมก็นั่งอ่านด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาปรับปรุงให้ดีที่สุด ครับ
จะเริ่มบวงสรวง เปิดกล้องเมื่อไหร่ยังไงคะวางไว้หรือยัง
อะไรเมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้ครับยังบอกไม่ได้จริงๆแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่นานไม่นานไม่นานก็คือเปิดกล้องแหละครับเพราะว่าเราจะพยายามแบบว่าคือนักแสดงทุกท่านเนี่ยมีมีคิวงานหลายๆงาน
อ่า
ที่ทุกคนแบบต้องรับผิดชอบฉะนั้นเราจะพยายามแบบใช้คิวนักแสดงให้น้อยที่สุดแล้วก็ใช้คิวนักแสดงเนี่ยเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
ก็คือ
น่าจะ
มันมีใช้
ไม่รอนาน
ได้ดู
สี่เออแล้วแล้วหลายคนมองว่าทั้งสี่คนเนี้ยดิวยากมากเรา
เกินไปใช่ไหม
แต่เราได้มา
จริงๆผมว่าต้องต้องได้รับความเมตตาจากเอ่อ partner ครับจากผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ให้เกียรติที่ผมไปเสนอโปรเจกต์แล้วหลายๆท่านรู้สึกว่าสนใจแล้วก็อนุญาตให้นำนักแสดงหลายท่านเนี่ยมาร่วมเล่นกับเราเราก็รู้สึกว่าดีใจครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเองไม่ว่าจะเป็นของทางแบบเออนักแสดงเอนเตอร์เทนเมนต์เองทางของคุณณวัฒน์เองหรือว่านักแสดงหลายท่านเองนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับผม
อ่า
ครับ
อย่างสี่เรื่องนี้ฟิลกำกับทั้งสี่เรื่องเลยไหมคะ
คือผมอะอยากจะให้กลิ่นมันเป็นกลิ่นไอเดียวกันผมเลยเลือกใช้ผู้กำกับคนเดียว ดังนั้นจะไม่มีการโดดไม่มีการหลุดในเรื่องของ continue นั่นนี่คือทีมเดียวกันและทำทุกเรื่องครับ
อ๋อ
โดยที่มีผมเป็นผู้จัดในการที่คุมทั้งหมด
มันจะใช้เวลานานไหมคะเพราะว่ามันสี่เรื่องร่วมกับคนเดียว
สี่เรื่อง เอ่อประมาณสิ้นปีก็น่าจะ สิ้นปีต้นปีอะไรเงี้ยก็น่าจะน่าจะแบบเสร็จเรียบร้อยครับ
แสดงว่าน่าจะได้ดูปีหน้าเหรอคะ
น่าจะประมาณปีหน้าครับ
อื
ใช่ครับ
ม
พูดถึงการ
อันนี้คือเราให้โจทย์เราให้โจทย์ฟิวไปยังไงบ้างผู้กำกับ
ผมทำงานกับพี่ฟิวตลอดครับเราเราทำงานเราเราเราทำงานกับกับเออทางพี่เชนพี่ฟิวผมเองอะไรอย่างเงี้ยทางนอสตาเองเราทำงานทำงานด้วยกันตลอดครับซึ่งซึ่งพอทุกอย่างเราเป็นทีมใช่ไหมครับ
เขาต้องดูแลตั้งสี่เรื่อง
อย่างฝั่งพี่ฟิวกับผมเนี้ยเราเราร่วมงานกันมาก่อนอยู่แล้วเราเราเหมือนกับว่าเราเข้าใจว่า อะไรเป็นอะไรเราต้องทำกันยังไงมันเลยทำให้งานเราเร็วมากครับ
อันนี้เหมือนผูกขาดกับฟิลไปเลยไหม
ใช่ครับ อะไรนะครับ
ผูกขาดกับฟิล
ไปพี่ฟิวเขาเมตตาอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบอยากอยากอยากให้พี่ฟิวมากำกับแหละอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็ผมก็พี่ฟิวกับผมก็เป็นผมเป็นนักแสดงพี่ฟิวมาก่อน
อ่า อ่า
ใช่ครับแล้วผมก็เลยเราเลยคุยกันรู้เรื่องครับว่าแบบการแสดงอะไรยังไงในบทพอมันออกมาเป็นรูปแบบเป็นช็อตแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยวันนี้ผมก็พูดเลยว่าพี่ฟิวอยากได้แบบเนี้ยพี่ฟิวบอกเดี๋ยวพี่ทำให้เซ็ตอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อ่าเคมีเดียวกัน
ประมาณนั้นครับ
และจะผูกขาดกับช่องเจ็ดด้วยเลยไหม
เออเราเราอาจจะได้ได้เห็นเห็นความหลากหลายครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแต่ละเรื่องแต่แต่แต่ละโปรเจกต์ก็จะได้เห็นเองว่ามีไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าแน่นอนครับ โฟร์ Element จะอยู่ที่ทางช่อง เจ็ด เอช ดี แน่นอนครับ
โอเคจ้าฝากฝากฝากหน่อย
โอเคค่ะ
ฝากฝากฝากโปรเจกต์
ลูกฝากฝาก
ได้ครับเออฝากทุกคนติดตาม โฟร์ Element ด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องราวความรักที่ไม่ได้มีแค่เพียงความรัก Girl Love อย่างเดียวแต่นี่คือซีรีส์ครับที่เราจะนำเสนอความงดงามและเสน่ห์ของพลังของผู้หญิงให้กับทุกคนได้เห็นกันนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับกับ โฟร์ Element ครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ได้ครับ